ลั่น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 ไปลั่นลั่นไป มามีแสงมีไฟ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 มีไฟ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 กานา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 เสื้อแดงๆไหมเสื้อสีโอ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์ที่ 8 นะครับพฤหัสสัปดาห์ที่ 8 นะครับของเดือนที่ 2 นะครับวันนี้เราจะมาเปิดใน ID สายฟรีก่อนนะคือ ID สายฟรี 2 ID นะครับ แล้วเราค่อยไปเปิด ID หลักอีกรหัสหนึ่งนะครับก็ไปดูอีกคลิปหนึ่งนี้เป็นแบบคลิป ID สายฟรีนะ ID สายฟรีอาจจะเปิดไม่หมดทุกเขาเรียกว่าอะไรวะไม่เปิดไม่หมดแบบ จนหมดเหมาหมดแพ็คอะไรอย่างงี้นะ จะแบบเปิดประมาณ ID แล้วประมาณ 3 ใบนะครับ เช่น ID นี้ก็จะเปิดมี 200 ทองแล้วก็ฟรี 1 ครั้งนะครับ เรามาล่าใครวันนี้เรามาอธิบายกันก่อนเลย วันนี้เราจะมาล่านะครับ คาวาสเกเลีย ID นี้มีแล้วนะ เราไม่เอานะ เราจะเอานี่ครับ อังเดฮาโด Garnacho วันนี้ผมใส่เสื้ออาร์เจนตินามาด้วยนะ ก็คือเป็นคนอาร์เจนตินากับอังเดฮันโด Garnacho คือผมจะมาล่าเขานะครับ Garnacho ผมไม่เคยเล่นเลยนะ Player of the Week ผมไม่เคยได้ร่างไหนเลยนะครับ แล้วก็ฟิล Foden นะครับแทบไม่เคยได้ร่างไหนเหมือนกันนะครับ วันนี้ล่าแค่ 2 คนนี้พอนะครับผม หรือว่าตัวอื่นก็มาก็ได้นะครับผม คุณย่านี่ก็ได้นะครับ หรือว่า เจ้าจินโยก็ได้นะครับ หรือว่าเลวานดอฟสกี้นะครับสำหรับรหัสนี้ดิมาโก้ไม่ค่อยอยากได้ในรหัสนี้มีเตโอแล้วนะ แต่มาเลยมาครับของฟรีไปก่อนเลยว่าเราจะได้ใครครับผม ลั่นๆไปก่อนเลยครับผม ID สายฟรี รหัสแรกของเรา ไป กานากานา Garnacho กานากานา Garnacho เฮ้ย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 ดีมาโก้โอ้โหพี่ก็ยังดีครับผมที่ได้ดีมาโก้มาตัวแรกก็ถือว่าโอเคนะมาในเฮ้ยมาในตำแหน่งใหม่นะ LMF นะผมไม่เคยได้ดีมาโก้ตำแหน่งนี้เลยนะมาดูครับว่าดีมาโก้ตำแหน่งนี้มาในสไตล์อะไร ดูก่อนเลย ภาวนาให้เป็นแบบว่า คอสเป็นตัวเปิดเฮ้ย ผมว่าเขาน่าจะมี skill เปิดที่ดีมานะโค้งมี pinpoint ใช่ไหม โอเคเลยก็มีความเร็วโอเคเดี๋ยวเป็นตัวเปิดโมงสายเปิดโมงต้องมีครับมาครับตัวแรกมาก็ดีมาโก้ครับมาครับเหลืออีก200ทองนะครับสำหรับ ID นี้นะ ไปก่อนเลยลั่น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 100ทองเดี๋ยวเราขอไปกดสูตรก่อน Foden เฮ้ยขออยากรีวิวจริง2ตัวนี้ไม่มาตรงกลางเลยวะเฮ้ยดูดิทุกคนมันมาตรงกลางตรงนี้เลยอ่ะคือมันจะต่อไปก็คือ3 2ตัวนี้นะครับคือ ID นี้ผมจะได้เปิดแบบว่าชิวๆไม่ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้รักษาประตูแล้วก็ไอตัว แบ็กซ้ายอ่ะ ละลั่น ลั่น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 ไปลั่นลั่นไป มามีแสงมีไฟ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 มีไฟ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 กานา กานากานา กานากานาเสื้อแดงๆไหมเสื้อสีโอ้โห เฮ้ยใครบอกเอ้ย Foden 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 เดน Foden ครับผมฟิล Foden ครับมาเลยครับผมฟิล Foden ครับ ได้รีวิวแล้วครับร่างนี้มาในสไตล์ hole player ด้วยนะ ฟิล Foden มาแล้วครับล็อกเลยครับตัวนี้ล็อกไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าตันเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวเอาไปใส่ทีมไม่ดูนะอันนี้ไม่มีโค้ด boost ด้วยนะทุกคน มาลั่นๆไปอีก100ทองเฮ้ยตัวไปถ้า Garnacho มานี่คือมันให้3ตัวที่แบบว่าโอเคเลยนะแต่ผมในรหัสนี้อยากได้รีวานมากกว่าไม่มีหน้าเป้าโหดๆเลย Garnacho ก็ได้รหัสอื่นอ่ะค่อยเอา Garnacho รหัสนี้ขอรีวานนะ ลั่นๆครับ ลั่นๆครับ ลั่นๆครับมีแสงมีไฟอีกแล้วกานะกานะเอ้ยต่อไปเรียก Foden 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 เมื่อกี้เรียก Garnacho มันออกมาเป็น Foden เลยกานากานาอะอะ ฮะ อะ โอ้ย โห แต่ละตัวมา ก็ได้อยู่ครับเฮ้ยเกมเป็นไรอ่ะ โอเคครับทุกคนมาเรามาใส่ทีมกันตัวที่เราเปิดได้มาเป็นแบ็คได้ ตัน97นะทุกคน เล่นปีกต่ำกับ CB ได้นะ แล้วก็นี่ครับ Foden เรานะนี่ครับผมโอ้โหตัน98นะไม่รู้ว่า ID หลักถ้าผมมี boost code นี่จะตันเท่าไหร่นะอุ้ยโหดนะ Foden โอ้โหค่าพลังหน้ารีวิวจัด ผมไม่รู้นะ Foden ถนัดเท้าไหนเท้าซ้าย ก็โอเคเอามาเล่นฝั่งนี้เอาไว้ปั่นไงปั่นโค้งๆปั่นโค้งๆครับ ID นี้ได้ Foden มาแล้วนะครับโอเคเลยต่อไปขาด Garnacho Garnacho กองหลังตัวนี้ตันเท่าไหร่อะอยากรู้96น่าจะเป็นตัวสำรองอะไม่ได้เข้ามาในทีมหลักผมหรอกโอเค อุ้ยค่าพลังกองหลังก็พอใช้ได้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปอีก ID นึงนะคือเรามี ID ฟรีอีก2รหัสนะครับผมแล้วก็จะมี ID สายฟรีที่แบบสร้างเป็นซีรีส์อีกต่างหากนะครับคือช่วงนี้ปั้นรหัสมาอีกเป็นกอกเป็นกำอ่ะทุกคนบอกเลยโอเคครับตัดไป ID สายฟรีอีกรหัสหนึ่งครับผมไปมาครับทุกคนหลังจากที่ผมไปเปลี่ยน ID แล้วก็ไปเล่นอีเวนต์เพื่อจะรับการ์ดฟรีมานะก็ใช้เวลาเป็นระยะหนึ่งเลยมา ID นี้ก็เป็น ID สายฟรีเหมือนกันนะเราก็จะมี200ทองแล้วก็เปิดฟรีหนึ่งครั้งเหมือนกันนะ ID นี้ผมจะมาล่านักเตะที่แบบว่า ก็คือ Garnacho Foden เราได้รหัสเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหม อันนี้เราจะเอา Garnacho ตัวเดียวเท่านั้นใน3ครั้งที่เราจะเปิดก็คือ200ทองแล้วก็1ฟรีป่ะลุยกันเลย Garnacho ขอสูตรหน่อย Garnacho 1 Garnacho 2 Garnacho 3 Garnacho 4แล้วก็กด แช่4วิ1 2 3 4ลั่นลั่นอังเดฮาโดกานา กานา กานามีแสงมีผู้มีไฟมีแสงมีผู้มีไฟกานา กานา Garnacho กานา กานา กานาเสื้อแดงๆมาเสื้อแดงไหมไม่แดง เฮ้ย Foden มึงมา2 ID เลยเหรอ เฮ้ย คนอื่นเขาอยากได้กันแต่กูไม่อยากได้มึงแล้วไง Foden เพื่อน ของฟรีได้ Foden น่ะทุกคน ผมไม่อยากได้ แม่งจะมาทุก ID เลยไม่ได้นะ Foden มาเอาใหม่ Foden ไม่เอาเอา Garnacho อยากได้ Garnacho โอ้ยอยากได้ Garnacho เอาหน่อยเว้ย Garnacho ถ้าดีใจ Garnacho ทำไงวะเฮ้ยผมว่าใช่ผมว่าใช่มีแสงมีฟูมีไฟมีแสงมีฟูมีไฟ กานา กานา เสื้อสีแดง Garnacho ดี ID นี้2ตัว พอ คุ้ม ไม่ต้องเปิดอะไรเพิ่มเก็บร้อยทองไว้ดีกว่า ID นี้พอได้2ตัวเลย Garnacho กับ Foden มาพร้อมกันเก็บร้อยทองไว้เปิดอาทิตย์หน้าทุกคน พอครับ ID สายฟรีผมก็คุ้มได้ ไง เป็น ID ที่ผมสร้างมาเดี๋ยวผมเอาไปให้ดูทีมเลยคือพอละคือเราไม่ต้องเปิดเยอะเปิดต่อ ID เรายังขนาดนี้ถ้าเปิดหมดจะขนาดไหน ไปครับผมดูทีมก่อนดูทีมก่อน ว้าวทีมเราก็ไม่ธรรมดาเนี่ย พี่ได้ตัวเสริมทัพมาอย่างโหดเลย ดูทีมผมทุกคนดู ขาดแบ็คปีกซ้ายปีกขวาพอดีเลยนะเนี่ย ดู Garnacho เล่นนี่ Foden เล่นนี่คือจบ ดูทีม ดูทีม นี่คือทีมฟรีนะทุกคนดูทีมฟรีนะขาดกองหลัง1ตัวนะ เดี๋ยวรออาทิตย์หน้ามีกองหลังสักตัวนี่แจ่มเลยนะ หน้านูนเยส ปีกซานโช หน้าเราไม่ต้องเล่นนูนเยสนี่ดู คือนี่คือ ID ฟรีนะทุกคนดูทีมผม โคตรโหดโคตรอันตราย Garnacho ตัน96ครับทุกคน โหดมากก็ประมาณนี้ครับทุกคนลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าใครที่เปิดเติมเปิดหรือว่าเปิด ID สายฟรีได้ตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับว่าโหดขนาดไหนส่วนผม ID สายฟรีผมเปิดไปรวมๆ5ใบนะ5ใบใช่ปะ ID นั้น3 ID นี้2ได้ทั้ง2ตัวที่อยากได้นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผลประกอบการก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่โคตรโคตรพ่อโคตรแม่คุ้มเลยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง 2,000 sub แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับต่อไปก็จะมีคลิป ID หลักนะครับผม มีคลิปเปิด ID หลักนะครับทุกคน ID หลักก็จะเป็น ID ที่แบบเติมด้วยไม่เติมด้วยนะเปิด Player of the Week เหมือนกันก็อย่าลืมไปดูนะครับผมแล้วก็มี ID สายฟรีที่ทำแบบว่าเป็นซีรีส์มานานแล้วก็ฝากไปดูด้วยนะเดี๋ยวนั้นอันนั้นก็จะเปิด Player of the Week เหมือนกันนะเราจะมีคลิปหนึ่งต่ออาทิตย์หนึ่งอ่ะมีเปิด Player of the Week ประมาณ 3 คลิปนะก็คือสายฟรี 2 รหัส แล้วก็สายฟรีที่ทำเป็นซีรีส์แล้วก็ รหัสหลัก 1 ID นะครับก็ประมาณนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาในที่ด้วยสวัสดีบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ